ลายทอง
สวัสดีค่ะ ตาคล้าว
มาทานข้าวที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
เปล่า ฉันจะมาบอกคุณ กับอาคลาวว่า วันนี้คุณลีคงไม่สะดวกมาหรอกนะ เธอสองคนจะได้ไม่ต้องรออย่างมีความหวังไง
คุณหมายความว่าไงลายทอง คุณลี สวัสดีครับ มาไม่ได้หรอครับ ครับ งั้นผมจะรอให้คุณลีตัดสินใจก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลายทอง
ที่คุณลีมาไม่ได้ เพราะฉันเพิ่งขอซื้อ ซี เอ จากเขาไป
คุณลายทองเสนอซื้อ ซี เอ ไปราคาเท่าไหร่เหรอคะ เพราะถ้าถึงขนาดคุณลียกเลิกนัดเราได้ ก็คงต้องมากกว่าที่เขาเสนอที่จะขายเรา
เธอก็น่าจะรู้นี่ ว่าความลับทางธุรกิจเขาไม่บอกกัน
แต่คุณคงบอกได้ใช่ไหมว่าคุณมาทำไม คุณคงไม่ได้มาบอกแค่เรื่องนี้ใช่ไหม
ฉันจะมาบอกคุณ อ๋อไม่ใช่สิ จะมาบอกเลิศวลาให้เลิกคิดที่จะซื้อ ซี เอ ซะ
ผมต่างหากที่ควรจะเป็นคนบอกคุณแบบนั้นนะ คุณก็รู้ว่าเลิศวราเนี่ยปรับโครงสร้างแล้ว ตอนนี้ธนาคารของคุณไม่ใช่คู่แข่งของเลิศวราอีกต่อไป
ก็ถูก ลำพังธนาคารบูรพาอย่างเดียวคงจะสู้เลิศวรากรุ๊ปไม่ได้ แต่ถ้าฉันรวบรวมธุรกิจในเครือเหมือนเลิศวราแล้วก็ยังมีพันธมิตรที่พร้อมจะช่วยฉันอีกหลายที่ คิดว่าธนาคารบูรพาจะแพ้เลิศวราเหรอ คุณเอากลับไปคิดให้ดีนะ หรือไปปรึกษาแม่ของคุณก็ได้ ว่าเลิศวราจะถอนตัว หรือจะสู้กันให้ย่อยยับกันไปข้างหนึ่ง
หากมีเงินทองกองเอาไว้ให้ตัวฉันได้จับจ่ายหากมีเงินทองกองเอาไว้ฉันก็พร้อมจะจับจ่าย